มาสัญญากันเถอะว่าเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
เพื่อนกันตลอดไปไม่ว่ากี่ปี เราขอสัญญาจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป เพื่อน เพื่อ
วันนี้คำว่าเพื่อนสำหรับกูมันจะไม่มีอีกแล้ว เพราะมึง มึงทำให้กูได้เห็น ว่าคำว่าเพื่อนอะแม่งโคตรไร้ค่าเลยว่ะ มึง ไอ้คนทรยศ